สอที่สี่สร้างมาตรฐานกำหนดแนวทางทำงานแทนกันได้ง่ายต่อการปฏิบัติ สวัสดีครับผมกฤษดาคุ้มทรัพย์เป็นทีมงานมาตรฐานนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่เจ็ดเราจะไปดูมาตรฐานกลางของห้องน้ำวิธีการใช้งานไปดูกันครับ ครับสำหรับห้องน้ำอันดับแรกต้องมีป้ายบ่งบอกห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย เราไปดูข้างในกันครับ ครับสำหรับห้องน้ำครับสภาพโดยรวมต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานมีความสะอาดเรียบร้อย ครับในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำแต่ละห้องจะต้องมีหมายเลขระบุ ด้านในห้องน้ำมีกระดาษชำระพร้อมใช้งานอยู่เสมอมีถังขยะเตรียมพร้อมไว้ในจุดที่กำหนด แบบนี้ไม่ไม่ได้นะครับเศษขยะต้องใส่ถังขยะให้เรียบร้อย ในแต่ละวันมีการบันทึกการตรวจสอบของห้องน้ำสุดท้ายแล้ว ก่อนออกจากห้องน้ำอย่าลืมปิดไฟทุกครั้ง ห้าสอเป็นพื้นฐานทำงานอย่างปลอดภัยสร้างมาตรฐานสร้างวินัย เอส อาร์ ไอ ก้าวไกลยั่งยืน ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องมาตรฐานการใช้ห้องน้ำหวังว่าทุกคนจะช่วยกันรักษาความสะอาดเพื่อประโยชน์ขององค์กรแล้วนะครับเดี๋ยว อี พี หน้ามีอะไรก็ มาดูกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ